ครูบาไปค้นเจอ นะในพระไตรปิฎก ในพระสุตตันตปิฎกนะหนึ่งคือ อุตริมนุสธรรมสูตรนะอันเนี้ยท่านบอกไว้เลยว่าคนที่สมควร จะบรรลุธรรมนะต้องละธรรม หกประการนะมีหกประการที่ต้องละ ข้อแรกของที่ท่านบอกว่าต้องละ คือหนึ่งคือการขาดสติ เนี่ยตัวหนึ่งเลยตัวแรกเลย สำหรับใครที่อยากจะบรรลุธรรมนะต้องละการขาดสติให้ได้ เพราะว่าถ้าเราขาดสตินะ คุณงามความดีต่างๆเนี่ย ไม่เกิดขึ้น เพราะว่ากิเลสนะมันจะบงการให้เราทำตามใจของเราที่เป็น ฝั่งอกุศลนะส่วนใหญ่ มันจะทำให้ลืมกายลืมใจหรือว่าทำให้ก่อเวรก่อกรรมกันมากขึ้น นะบางครั้งก็ก่อให้เกิดความฟุ้งซ่านบางครั้งก็ให้เกิดความเศร้าหมองของจิตใจ ถ้าเราชอบคนนี้ก็รักนะเกลียดคนนี้ก็โกรธเขาไม่ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยไปว่าร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยใจนะมันไม่มีสติเนี่ยมันก็ทำตามใจกิเลส พอ ทำตามใจกิเลสแล้วก็ต้องมีวิบากคือความเศร้าหมองของใจ โดยเฉพาะถ้าผิดศีลด้วยอันนี้ยิ่งเศร้าหมองไปใหญ่นะ จิตที่เศร้าหมองนะไม่สามารถที่จะภาวนาได้ง่ายๆหรอกเพราะว่ามันเหมือนถูกเคลือบไปแล้วด้วยสิ่งที่ แต้มด้วยสีต่างๆนะ ไม่ใช่ความสะอาดบริสุทธิ์แล้ว นะดังนั้นการมีสติเนี่ยเป็นข้อแรกเลยที่ท่านบอกว่าให้ละ สิ่งที่ขาดสติไป นะ ข้อต่อไปเนี่ยก็คือ ต้องเป็นผู้ที่ละ การขาดนะไม่มีสัมปชัญญะสัมปชัญญะเนี่ยคือรู้เป็นปัญญานะรู้ว่าอะไร มีประโยชน์รู้ว่าอะไรควรแก่เรามีประโยชน์นะสมถะวิปัสสนามีประโยชน์เนาะแต่ สมถะวิปัสสนาเนี่ย แบ่งแบ่งได้เยอะสมถะคร่าวๆก็สี่สิบ นะวิปัสสนา ก็การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยก็มีสี่หมวด กายเวทนาจิตธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ละคนก็ต้องเลือกเลือกกรรมฐานที่ถูกจริตกับเราเนี่ยทั้งสองอย่างมีประโยชน์แต่ตัวที่ มีความเหมาะสมกับเราเนี่ยมีอยู่ไม่เท่าไหร่หรอก นะอย่างครูบาเองเนี่ยหลวงพ่อให้ดูกระดูกนะทำสมถะก็ดูกระดูก นะ ดูกระดูกเนี่ยอยู่ใน กายคตาสตินะอยู่ในอนุสติ สิบอันเนี้ยท่านให้ดูกระดูกไปเรื่อยๆนะดูกระดูกไปเรื่อยๆเนี่ยใจก็มีสมาธิ แล้วพอใจมีสมาธิพอเนี่ย ท่านให้ครูบาเนี่ยไปเจริญปัญญา ในการที่ไป เขาเรียกว่าไปฉีกกระดูกก็ได้ ไประเบิดกระดูกก็ได้ ไปเผากระดูกก็ได้ ท่านให้เลือกเอา ครูบาก็ไป ไประเบิดมัน คือพอมีสมาธิพอเนี่ยก็กำหนดนะ ไม่ได้กำหนดหรอกก็คือไปรู้กระดูกส่วนต่างๆเนี่ย แล้วค่อยๆระเบิดมันเป็นส่วนๆ พอระเบิดมันเป็นส่วนๆ มันเห็นว่ามันไม่มีตัวคนบุคคลเราเขาอะไรอย่างเงี้ย มันค่อยๆเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลย พอระเบิดไปนะมันก็มีความว่างเปล่า ไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นการเจริญปัญญานะ อันแรกรู้ รู้ว่าอะไรมีประโยชน์ รู้ว่าอะไรเหมาะสมกับเรานะ พอรู้แล้วเนี่ย ก็ต้องมารู้เนืองๆ ที่หลวงพ่อบอกว่าต้องมาเจริญสติในประจำวันเนี่ย คือเรามีเครื่องอยู่ของเรา แล้วเรามาเจริญสติในประจำวันทำแบบเนี้ย อย่างครูบาเนี่ย ก็ดูกระดูกไปในชีวิตประจำวันนี้แหละนะ ตอนยืนเดินนั่งนอนก็เห็นกระดูกเดิน ยืนเดินนั่งนอนอะไรไปนะ หลงไปคิดก็ลืมกระดูกไป รู้ก็รู้ใจว่าหลงไปคิดนะ บางครั้งเนี่ยเราอยากภาวนา เอ๊ะ อยากภาวนาเนี่ยก็มาเพ่งที่กระดูก ก็รู้ว่าใจถลำไปที่กระดูก อันนี้ใจก็ไม่ตั้งมั่น ถ้าเรารู้ได้ในชีวิตประจำวันนะ มันก็คือเรารู้ได้ตลอดแล้ว แล้วพอมีเวลาก็ทำในรูปแบบนะ ทำในรูปแบบเนี่ยก็ครูบาก็ใช้กระดูกเหมือนเดิมนะ ก็รู้กระดูกไปเรื่อยๆนะ ให้กระดูกเนี่ยเป็นอารมณ์ อารมณ์อารมณ์เดียวมีความสุขอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เกิดสมาธิขึ้นมา ใจก็มีความสุขความสงบขึ้นมาได้นะ การดูกระดูกของครูบาเนี่ยก็ใช้ในทั้งการทำสมถะ แล้วก็ใช้ในการเจริญวิปัสสนาได้นะ แล้วพอรู้แล้วก็รู้ไม่หลงไม่เผลอนะ ถ้าหลงไปก็รู้ทัน เผลอไปก็รู้ทัน เพ่งไว้ก็รู้ทันนะ อันเนี้ยเป็นตัวสัมปชัญญะนะ ดังนั้นหนึ่งคือละความขาดสติ ละความไม่มีสัมปชัญญะนะ อันนี้จะเป็นเหตุที่ทำให้เราควรแต่การบรรลุธรรมได้ ข้อต่อไปนะ ข้อที่สามคืออินทรีย์ต้องเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าละการไม่สำรวมอินทรีย์ หมายความว่ายังไงคือเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะ คอยมีสติรู้ทันความยินดียินร้ายของใจ ถ้าเราไม่รู้ทันนะ เราปล่อยปละละเลยนะ ไม่สำรวมนะ พอยินดียินร้ายเกิดขึ้น ไม่สำรวมไม่รู้ทัน ก็เกิดความชอบไม่ชอบขึ้นมาแล้ว ใจไม่เป็นกลางแล้วนะ ไม่ชอบไม่ชอบใจไม่เป็นกลางก็เกิดกิเลสขึ้นมานะ ชอบก็ดึงเข้าหาเกลียดก็ผลักออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ใจไม่เป็นกลาง พอใจไม่เป็นกลางนะ เราจะห่างไกลต่อการบรรลุมรรคผลนะ เพราะว่าอย่างที่หลวงพ่อบอกในขั้นเจริญวิปัสสนาเนี่ย คือท่านสอนหลักไว้ สั้นๆ มีสติรู้กายรู้ใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ตรงที่เราสำรวมอินทรีย์เนี่ย นะ แล้วเรา ไม่ยินดีไม่ยินร้ายคือรู้ทันมันอะ ใจจะค่อยๆเข้าสู่ความเป็นกลางขึ้นมาได้ เนี่ยที่หลวงพ่อสอนนะครอบคลุมตั้งแต่สติสัมปชัญญะ แล้วก็การสำรวมอินทรีย์ด้วย เนี่ยถ้าเราละธรรมสามอย่างข้อเนี้ยก็เป็นเหตุใกล้ละ เนาะที่จะบรรลุ นะ อีกอันหนึ่งข้อต่อไป ที่พวกเราต้อง ต้องเป็นฆราวาสนะมันก็ยากอยู่นะคือเป็นคนที่คือต้องละความไม่ประมาณใน อาหาร นะคือคนที่กินมาก กินมากไปก็แน่น ใช่ไหมอืด สติสมาธิไม่มีหรอก นะมีแต่อะไรมีแต่ความง่วงเหงาหาวนอนใช่ไหมซึม เพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงกระเพาะหมดแล้วนะหรือถ้ากินน้อยไปนะจิตก็ฟุ้งซ่านไม่มีแรงไม่มีแรงก็มาภาวนาไม่ได้ อันเนี้ย มันต้องรู้จักประมาณในตัวเองนะ ครูบาเคยเมื่อก่อนเนี่ยทำงานหนัก ตอนเป็นสัตวแพทย์เนี่ยทำงานมันทำงานหามรุ่งหามค่ำเนาะ บางครั้งเนี่ยเพื่อนที่ร่วมงานเนี่ยเขาก็เออ เราก็ต้องเขาเรียกว่าเชื่อมความสัมพันธ์ไว้บ้างนะอาทิตย์หนึ่งก็ไปกินบุฟเฟ่ต์สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปกินเนี่ยเราก็ชอบแหละชอบกินเนาะ แต่เป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันจ่ายเงินไปแล้ว มันกินไม่อั้นใช่ไหมก็เสียดายก็กินเยอะหน่อยพอกินเยอะหน่อยนะ มันก็แน่นท้องไป พอแน่นท้องปุ๊บทำไงกลับมานะโอ้ยอยากจะนอนแล้วเนี่ยข้อที่เราไม่รู้จักประมาณ ในอาหารนะนะ มันส่งผลต่อการภาวนามากๆทำให้เราง่วงเหงาหานอนขี้เกียจ นะถ้าน้อยไปเนี่ยก็ฟุ้งซ่านเพราะว่ามันหิวเกินไป นะอย่างพระเองอ่ะก็ต้องรู้จักประมาณ นะตอนก่อนฉันเนี่ยท่านก็ต้องให้เตือนเขาเรียกว่าปัจเจเวกขณะคือเตือนว่าเราฉันอาหารเนี่ยเพื่ออะไร นะเพื่อไม่ให้เราดับเวทนาเก่าก็คือความหิวเนี่ยไม่ให้เวทนาใหม่เกิดก็คือความหิวนั่นแหละนะไม่ใช่เพื่อตกแต่งไม่ใช่แบบกินแล้วให้ดู ดูดูอบอิ่มนะเออไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ย นะพระยังต้องพิจารณาเลยพวกเราก็ต้องกินพอสมควรเนาะถ้าอยากจะเป็นนักภาวนาอยากจะบรรลุธรรมเนี่ย นะท่านก็บอกไว้แล้วว่า ต้องละการไม่ประมาณในในอาหาร นะ ข้อต่อไปเนี่ย พูดการเป็นเรื่องการพูดนะ คือถ้าไม่ละการพูดโกหก เนี่ยเราก็จะบรรลุธรรมไม่ได้แปลกเหมือนกันมาลองดูแล้วเอออ๋อแต่โกหกเนี่ยมันอยู่ในเรื่องอะไรอยู่ในเรื่องศีล นะโกหกเนี่ย เราต้องท่านบอกว่าต้องใช้หน่วยความจำเยอะเนาะในการจำว่าเราคุยกับคนนี้ยังไงคุยกับคนนี้ยังไงนะ พอคุยไปถ้าเขาเกิดความ ระแคะระคายอะไรเงี้ย แล้วเกิดระแวงเราอะเราก็มีใจที่ระแวงแล้วใจก็ไม่สงบสุขแล้วพอใจไม่สงบสุขนะภาวนาก็ไม่ได้ เนี่ยท่านเอาเรื่องพูดมานะ เรื่องโกหกเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่พระพุทธเจ้าท่านตรัสอยู่เหมือนกันว่า ท่านไม่เห็น นะคนที่พูดโกหกเนี่ย แล้วไม่สามารถที่จะทำ ทำอกุศลใหญ่ๆขึ้นมาได้ นะแค่พูดโกหกเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นถ้าเราไม่ระวังนะเราก็สามารถพูดพูดให้มันส่อเสียดหรือว่าไปทำร้ายคนนั้นคนนี้ได้แค่ปากเรายังไปทำร้ายคนอื่นได้ใช่ไหมและร่างกายเราจะไปทำร้ายคนอื่นไม่ได้เหรอ มันก็ทำได้ นะ อืมอันนี้ห้าข้อแล้ว ข้อสุดท้ายนะที่เราต้องละคือการพูดเลียบเคียง ท่านบอกไว้พูดเลียบเคียงคือเราอยากได้ของอะไรอย่างเงี้ยเราไปพูดเลียบเลียบเคียงเคียงอ่ะอย่างตอนเด็กๆอ่ะ เราเคยอยากกินของที่เพื่อนอยากกินไหมเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ใจคืออยากได้อยากได้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดออกมา คำพูดเนี่ย นะทำให้เราผิด ผิดพระธรรมวินัยเป็นพระเนี่ย เป็นพระเนี่ยถ้าไปพูดเลียบเคียงนะ ถ้าของที่ได้มาต้องสละออก ถ้าไม่สละของนั้นยังใช้อยู่นะอันเนี้ยจะติดนะจะทำให้ขัดขวางที่เราจะทำให้เราไม่สามารถเจริญ ในทางธรรมให้ได้มากขึ้นยิ่งขึ้นไปนะต้องสละออก ดังนั้นหกข้อเนี่ยถ้าเราละนะไม่มี ไม่มีสติละความไม่มีสติละความไม่มี สัมปชัญญะนะ ไม่สำรวมอินทรีย์นะ อ่าไม่รักการประมาณในอาหาร นะ เป็นคนโกหก แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ พูดเลียบเคียง ถ้าเราละธรรมหกอย่างได้นะเป็นผู้สมควรที่จะบรรลุธรรม เนี่ยอันเนี้ยท่านสอนไว้นะเป็นธรรมะที่เออครูบาอ่านแล้วแปลกแปลกดีก็เลยมาเล่าให้พวกเราฟัง ดังนั้น สิ่งที่สำคัญข้อแรกเลยคือการมีสตินี่แหละ ถ้าเรามีสตินะ ข้ออื่นๆก็จะตามมา ถ้าเรามีสตินะเราก็จะรู้ว่าอะไรควรแก่เราอะไรมีประโยชน์อะไรควรแก่เรา นะ ควรแก่เราแล้วต้องรู้เนืองๆทำเนืองๆฝึกเนืองๆอยู่กับกรรมฐานเนี่ยถ้าเราจะมีสติได้ก็ต้องมีวิหารธรรม จะมีวิหารธรรมได้เนี่ยเราก็เลือก ที่ถูกจริตที่เราอยู่แล้วสบาย คงไม่ได้แบบว่าสบายหลั่นล้าอะไรขนาดนั้นแต่อยู่ไปไม่เครียดเกินไป แล้วก็ไม่หลงเกินไป นะบางคนอยู่กับพุทโธไปมันหลงง่ายก็อาจจะต้องใช้ร่างกายช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะอย่างครูบาเนี่ยเป็นพวกที่หลงเยอะ คือใจเนี่ยไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ชอบออกนอกชอบสนใจคนอื่นเนี่ยหลวงพ่อเลยให้ดูกระดูก นะพอดูกระดูกไปเรื่อยๆเนี่ยใจชอบพอชอบเนี่ยใจมันก็ถูกจริตแล้ว ใจจะอยู่กับกระดูกเขาเคี่ยวอยู่กับกระดูกใจก็ค่อยๆมีความสุข นะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิใจก็ค่อยๆมีสมาธิ ตั้งมั่นขึ้นมาได้ง่าย นะ อันเนี้ยเราต้องมีสติเนี่ยเราจะช่วยทำให้เรามีสัมปชัญญะ ตัวสติเนี่ยกับสัมปชัญญะเขาจะมาร่วมคู่กันตัวสัมปชัญญะเป็นปัญญานะเป็นปัญญาว่าเรา ทำไปไม่ไม่หลงไม่เผลอเนี่ยคือปัญญาละ นะถ้าเรามีสติเนี่ยเราก็จะสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยกระทบอารมณ์อะไรไปเนี่ย แล้วเรารู้ทันปฏิกิริยาของใจที่มันยินดียินร้ายถ้าเรารู้ทันได้อะใจก็เข้าสู่ความเป็นกลาง เนี่ยแค่มีสตินะ สามข้อก็มาแล้ว นะเออ มีสติแล้ว เรารู้ทันว่าวิใจอยากกิน นะอยากกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ประมาณในอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราอยากจะเจริญในธรรมนะกินพอสมควรนะนอนพอสมควร อันเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราภาวนาได้ง่ายการมีสติก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยมันอยากเกินไปละถ้าเรารู้ทันความอยากนะถ้าเรารู้ใจที่เป็นกลางใจความอยากก็ดับละกินตามที่จำเป็น กินมากไปก็แน่นท้องนะกินน้อยไปก็ฟุ้งซ่านไปไม่มีแรงมาภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ อาจจะไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูเอาของแต่ละคนเนาะ พอมีสติเนี่ย ก็รู้ทันใจแล้วว่าใจมันอยากจะพูดปดไหม มันอยากไปหลอกลวงเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ทันนะ ใจที่มันอยากหลอกลวงมันก็ดับ นะตัวสติเนี่ยสำคัญมากๆเลยสุดท้ายเนี่ยถ้าเรารู้ทันใจ มีสติไปเรื่อยๆเรารู้ทันว่าเฮ้ยเราอยากได้ของเขาอะความอยากมันเกิดขึ้นนะอยากจะพูดเลียบเคียงนะรู้ทันไป คำพูดเลียบเคียงมันก็ไม่ออกมาแล้ว นะเนี่ยแค่มีสติที่หลวงพ่อสอนนะ ทำให้คุณงามความดีต่างๆเนี่ยเจริญงอกงาม นะมีสติท่านก็บอกแล้วมีสติมีศีลก็มีศีลมีสติก็มีสมาธิมีสติก็มีปัญญา นะถ้าเรามีสติได้บ่อยๆอกุศลที่ยังไม่เกิด ก็ไม่เกิดเนาะ อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเพราะว่าถ้าเรามีสติตัวสติเป็นตัวกุศล ถ้าเราเห็นใจที่มันหลงไปแล้วเรารู้ทันใจที่มันหลงเนี่ยความหลงดับความรู้เกิดขึ้นมา ความมีสติเกิดขึ้นมาเนี่ยอกุศลดับไปอัตโนมัติตัวกุศลก็เจริญขึ้นจากที่ไม่มีกุศลนะก็กุศลก็เจริญ บางคนที่มีกุศลอยู่แล้วมีจิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งงอกงามขึ้นไปง่ายอันนี้ก็มีความเพียรแล้ว นะ แค่ฝึกสติเนี่ย คุณงามความดีต่างๆมามากมายเลยแต่พวกเราละเลย พวกเราเนี่ยจะไปชินว่า จะเดินยังไงจะไปนั่งยังไงจะนั่งท่าไหนจะเดินท่าไหน อันเนี้ยเราไปเน้นที่เปลือกนะ หรือว่าบางคน เห็นหลวงพ่อท่านสอนดูจิตอะไรอย่างเงี้ย นะเราก็ส่วนใหญ่ก็ไปจะดูจิตยังไงจะทำจิตยังไงให้ถูกทำจิตยังไงให้ดีอะไรเงี้ยคือจะไปปรุงแต่งจิต นะ คือถ้าเราไม่มีสตินะเราก็จะไปทำนู่นทำนี่ตามใจกิเลสไปเรื่อยๆ แต่กว่า เราจะเข้าใจนะว่าที่เราทำอ่ะมันผิด ก็ต้องอาศัย เรียนรู้สิ่งที่ผิดนี่แหละคอยมีสติรู้ทันไปเรื่อยๆเนี่ย มันค่อยเข้าสู่ทางสายกลางที่ถูกขึ้นมาได้ จากเดิมเนี่ยที่เราหลงตามใจกิเลสนะพอเรามีสตินะเราก็เข้าสู่ทางสายกลางได้ จากเดิมนะที่เรา หลงไปเพ่งหลงไปบังคับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีสติรู้ทันนะใจก็เข้าสู่ทางสายกลางได้ ดังนั้น เนี่ยถ้าเราฝึกสติเนี่ยสำคัญ นะท่านเน้นย้ำมากๆนะการมีสติเนี่ย คือการที่เรามาเรียนรู้สภาวะ สภาวะธรรมในกายในใจเรานั่นแหละ